5 วิธีหายปวดกระดูกทับเส้นได้ไม่ต้องผ่าตัด และไม่ต้องกลับมาเป็นซ้ำไม่อยากผ่ามาหาหมอซันวันนี้ครับหากคุณมีอาการปวดหลังถูกไหมปวดหลังล้าวลงขาคุณมีอาการชา มีอาการอ่อนแรงคุณเป็นกระดูกเส้นครับแล้วคุณไม่ต้องการผ่าตัดครับเพราะคุณรู้ว่าการผ่าตัดมันมีผลลัพธ์ถ้าดีก็คือดีถ้าไม่ดีคุณอาจจะแย่เลยก็ได้นะครับแต่ว่าสมมุติคุณไม่ต้องการผ่าตัดจริงๆวันนี้หมอซันจะบอก5เคล็ดลับครับหรือ5วิธีที่หมอซันใช้ในการรักษาคนไข้ที่หายปวดได้ไม่ต้องผ่าตัด เพราะคนส่วนใหญ่เชื่อว่าการรักษากระดูกเส้นต้องรักษาโดยการผ่าตัดเท่านั้นแต่หมอซันใช้วิธีการฝังเข็มขั้นสูงรวมการใช้ยาแผนปัจจุบันการันตีมากกว่า10,000เคสแล้วหายปวดได้จริงไม่ต้องผ่าตัดนี่คือสิ่งที่หมอซันใช้ครับและวันนี้จะมาหมอซันอธิบายสั้นๆในคลิปนี้อ่ะหลักการคืออะไรครับนี่ครับนี่คือ5เคล็ดลับนั้นอะไรบ้างครับกินยาคุณต้องกินให้ครบให้อยู่ถึง2คุณต้องฝังเข็มขั้นสูง3คุณต้องอย่าลืมลดความเสี่ยง4คุณต้องอย่าลืมออกกำลังกายให้กล้ามเนื้อหลังและคอแข็งแรงและข้อที่5คุณอย่าลืมครับดร.ซัน 4 in 1 เข่าข้อคอหลังอันนี้จะเป็นตัวช่วยเสริมมากประเด็นคืออะไรครับหลายคนไม่เข้าใจครับเวลาที่คุณจะไปกินไปคุณจะไปกายภาพคุณไม่รู้ว่าถ้าสมมติว่ากายภาพถ้าคุณยังเจ็บอยู่บางครั้งคุณจะทำยิ่งเจ็บมันไม่มีวิธีง่ายกว่านั้นครับที่คุณจะสามารถที่ป้องกันได้คือนี่ฮะ คุณลดกระบวนการอักเสบก่อนครับด้วยการกินยาครบถูกถึงคุณรู้ไหมครับว่าจริงๆแล้วคนไข้สามารถหายปวดจากเส้นได้ถึง 90% เพียงในการกินยามีการผ่าตัดเพียงแค่ 10% เท่านั้นแต่ประเด็นที่คุณไม่หายเพราะคุณกินยาไม่ครบไม่ถูกไม่ถึงหรือเปล่าครบคืออะไรพาราคลายกล้ามเนื้อยาแก้ปวดกลุ่มไม่สเตียรอยด์ยาแก้ปวดเส้นประสาทถูกคืออะไรคุณต้องดูว่าถูกที่รู้ว่าคุณเป็นหรือเปล่าถูกว่าแล้วปลอดภัยหรือเปล่าถึงเวลาอาการปวดคุณขนาดนี้คุณแก้แค่นี้ยังไงคุณก็ไม่มีทางหายหรือเปล่ามาคุณต้องจัดการตรงนี้ก่อนหรือบางคนบอกว่าไม่อยากกินยากลัวโรคตับโรคไตไม่เป็นไรคุณยังไงก็ต้องฝังเข็มขั้นสูง คนไข้ของหมอซันหลายเคสครับไปฝังเข็มมาเป็น10ครั้ง20ครั้งบางเคสเป็น100ครั้งเป็น400ครั้งเพราะคุณอาจจะฝังเข็มทั่วไปหรือเปล่าอย่าลืมนะคุณเป็นกระดูกเส้นนะคุณไม่ใช่เป็นกล้ามเนื้ออักเสบนะการรักษาด้วยการฝังเข็มมันมีความแตกต่างกันนึกภาพปะถ้าคุณจะรักษาด้วยการฝังเข็มคุณต้องฝังเข็มขั้นสูงเท่านั้นนี่แหละครับคือกลุ่มที่คุณต้องจัดการกระบวนการอักเสบก่อน อันที่2ครับเมื่อคุณเริ่มดีขึ้นแล้วสิ่งที่คุณต้องทำแล้วไม่ทำไม่ได้คุณอย่าลืมลดความเสี่ยงความเสี่ยงนะคุณมีอะไรบ้างวันนี้คุณรู้หรือยังดูภาพว่ายกของหนักถูกไหมยกของหนักก้มกับพื้นนำขึ้นอะไรก็แล้วแต่ถูกป่ะบางทีเกิดจากขับรถนานๆนั่งทำงานนานๆอะไรก็แล้วแต่พวกนี้เป็นความเสี่ยงหมดเลยแม้กระทั่งครับการที่คุณอายุเพิ่มขึ้นก็มีความเสี่ยงหลายคนยังไม่รู้ครับมันมีภาวะเรื่องของหมอนรองกระดูกเสื่อมเกิดขึ้นครับในคนไข้ที่ปกติคุณจะมีหมอนขนาดนี้แต่เมื่อไหร่คุณมากขึ้นคุณสังเกตว่าหมอนคุณจะฟี่ลงจะเล็กลงเห็นไหม งานวิจัยบอกว่าอะไรเมื่อคุณอายุมากกว่า40ปีพบโอกาสที่คุณจะเกิดภาวะหมอนรองกระดูกเสื่อมได้ถึงประมาณ 40-50% เลยทีเดียว นี่แหละคนไม่ค่อยรู้อันนี้เป็นที่คอนะที่งานวิจัยจากที่คอนะนึกภาพปะเพราะฉะนั้นครับอายุก็เลยเป็นความเสี่ยง อันนี้ก็เป็นความเสี่ยงเหมือนกันบุหรี่เหล้าคุณกินหรือเปล่าคุณเลิกหรือยัง นึกภาพปะอย่าลืมลดอันที่4ครับคุณอย่าลืมทำออกกำลังกายให้กล้ามเนื้อหลังหรือกล้ามเนื้อท้องคุณแข็งแรงผมไม่รู้ว่าคุณจะเป็นตรงไหนแหละแต่หลักการคือต้องให้ core muscle ของคุณแข็งแรง นึกภาพปะแต่ในกรณีที่คุณขี้เกียจผมมีวิธีที่ 5 ครับ อันนี้คือเป็นวิธีที่เสริมที่หมอซันใช้ในการรักษาคนไข้ตอนนี้คือดร.ซัน 4 in 1 เข่าข้อคอหลัง คุณไม่สามารถหลีกเลี่ยงความเสี่ยงได้ คุณทำกายภาพแล้วคุณเจ็บมากขึ้น คุณไม่อยากกินยาเยอะ คุณไม่อยากฝังเข็มขั้นสูงบ่อยๆ แนะนำครับ นี่ครับดร.ซัน 4 in 1 เข่าข้อคอหลังครับ หมอซันการันตีประกอบด้วย Energy Collagen Type 2 และบวกโปรตีนแคนสารสกัดชั้นสูงจากอเมริกาและประเทศญี่ปุ่น ซึ่งอันนี้ครับหมอซันเอามาใช้ในคนไข้ที่ช่วยในการบำรุงในการฟื้นฟู ให้คุณหายปวดได้ไม่ต้องกลับมาเป็นซ้ำในคนไข้ตั้งหลายคนแล้วอาการดีขึ้นจริง นึกภาพปะเพราะฉะนั้นวันนี้มาฝากกัน 5 เคล็ดลับนี้คุณเอาไปใช้ และทิ้งและท้ายไว้สุดก่อนเลย คุณอย่าลืมเรื่องของความเชื่อ อันนี้สำคัญมากๆ ถ้าวันนี้คุณไม่เชื่อว่าคุณปวดได้ต้องหายได้ คุณยังคิดว่าผ่าตัดมาแล้วไม่หายหรอกเป็นโรคกรรมเป็นกรรมพันธุ์คุณรักษามาเยอะยังไงไม่ดีขึ้น ยังไงคุณก็ไม่หายครับ คุณต้องเชื่อก่อนเลยครับว่าปวดได้ต้องหายได้ แล้วที่เหลือมันจะง่ายขึ้น ใครชอบคลิปนี้พิมพ์ว่าดีมากๆให้หน่อย แล้วใครสนใจดร.ซัน 4 in 1 เข่าข้อคอหลังก็ทักไปที่ line @drsun สำหรับคลิปนี้ไม่อยากผ่ามาหาหมอซัน หมอซันยืนหนึ่งหายปวดได้ ไม่ต้องผ่าตัด สวัสดีครับ